สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงในรายการจันทร์พันดาว คุณผู้ชมครับตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับเพื่อชิงเงินรางวัล สองหมื่น บาทนะครับและผู้เข้ารอบในรอบนี้จะเข้าสู่รอบ ห้าหมื่น และผู้ชนะในรอบ ห้าหมื่น นั้นจะเข้าสู่รอบสุดท้ายเพื่อชิงเงินรางวัลสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับคุณแก้มกวินตราโพธิจักรและคุณแก๊ปธนเวศสิริวัฒนกุลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้องแก้มนี่มีดีกรี Miss Thailand Universe
คือชื่อว่าเป็นสาวงามที่สวยที่สุดในประเทศไทย
ถูกต้อง
Miss Thailand Universe ไงมีคนอยู่เยอะๆเป็นแบบนี้แล้วถ้าไม่มีคนอยู่เยอะน้องแก้มจะเป็นยังไงครับ
กะเว้าอีสานบ้านเฮาปกตินี่จ้ะ
นี่อ่านี่ไงงงงง
บ้านอยู่ไสเนี่ยบ้านอยู่ไสก่อน
งงงง
บ้านบ้านอยู่หนองคายจ้ะ
น่าจะบกคือเลย
เออ
เป็นยังจ้ะ
ก็คือคนอีสานเนาะ
คืองามงามแท้
นี่อันน้องแก้มบ้านอยู่ไสครับ
บ้านอยู่กรุงเทพครับ
โอ้อยู่กรุงเทพ
ยังอุตส่าห์จะพูด
มั่วเลยนะ
บ้านอยู่กรุงเทพเพิ่งกลับจากเมืองนอกมา เขาเป็นคนหนุ่มหล่อหน้ามนนะหล่อแบบนี้แต่เชื่อไหมเวลาเล่นในละครเนี่ยเขาจะเป็นคนที่เสียใจตลอดเลย
ครับ
เพราะอะไรครับน้องแก๊ปทำไมเป็นเพราะอะไร
ผิดหวังตลอดตลอด
ไม่รู้หน้าหน้าผมมันคงดูเป็นคนอกหักตลอดมั้งอะไรเงี้ย
วันนี้ทั้งสองท่านนะก็เรียกว่ามาร่วมรายการเป็นสักขีพยานและให้กำลังใจนักสู้ชีวิตนะฮะก็ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะฮะ เอาละครับวันนี้มีผู้เข้ารอบกี่ท่านครับ
ค่ะวันนี้นะคะสามท่านด้วยกันนะคะคุณเทวานะคะหมายเลขยี่สิบห้าน้องปลาหมายเลขยี่สิบเก้าคุณต้องหมายเลขสามสิบเอ็ดค่ะ
เมื่อท่านจำหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันแล้วก็หยิบโทรศัพท์ของท่านแล้วก็กดมาที่หมายเลข
สี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแปดแปด
นะครับ
ผมอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้รายการของเรานั้นออกอากาศกันแบบสดๆอยู่ไม่ต้องรอให้ผู้เข้าแข่งขันนั้นร้องเพลงจบนะครับโหวตกันเข้ามาเยอะๆนะครับเอาละครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปทบทวนเรื่องราวของผู้เข้ารอบท่านแรกกันก่อนเลยครับ
เจ้าของเบอร์นี้มีแฟนหรือยัง อยากถามสักครั้ง ที่เธอกดเบอร์มา
ผมชื่อเทว่ายิงกำแหงครับอายุ ยี่สิบเก้า ปีอาชีพแล่หมูขายมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับผมเป็นลูกเมียน้อยนะครับแม่ผมเป็นเมียคนที่สามของพ่อแต่ว่าผมก็ไม่น้อยใจหรอกครับที่ผมเป็น ลูก ของเมียน้อยอย่างที่คนอื่นเขาพูดนะครับ
ไม่เคยถามเธอถึงเรื่องส่วนตัว
อย่างที่บอกคือแม่ผมเป็นเมียคนที่สามของพ่อนะครับแต่ว่าพ่อก็ไม่เคยมาดูแล อดอยากมากครับต้องอดมื้อกินมื้อครับตอนนั้นรู้สึกสงสารแม่มากครับช่วงผมอายุได้สิบห้าปีพ่อผมเสีย
ครับ
แต่ผมก็ยังไปทำหน้าที่ของลูกก็คือผมไปบวช
อะไรถึงเป็นจุดที่ทำให้คุณเทวามีกำลังใจให้ตัวเอง
ก็คือตอนนี้คือแม่ผมสำคัญที่สุดสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือสุขภาพของแม่ เพราะตอนนี้แม่ผมเป็นโรคคอหอยพอกจนแม่ไม่สามารถที่จะก้มหน้าได้เวลาเดินไปไหนมาไหนหายใจก็ไม่สะดวก ผมดีใจตรงอย่างหนึ่งคือแม่ยังบอกว่าไม่ต้องมารักษาแม่ปล่อยให้โรคนี้ ให้มันตายไปกับแม่ไป
ครับ
หาเงินที่ลูกหาได้เนี่ยเอาไปซื้อที่ไร่ที่นาที่บ้านเพื่อเป็นสมบัติของตัวเองดีกว่าไหมขนาดแม่เป็นขนาดเนี้ยแม่ยังเป็นห่วงลูกๆ
เจ้าของเบอร์นี้มีแฟนหรือยัง อยากถามสักครั้ง ก่อนวางสายเธอวันนี้
ถ้าวันนี้ ได้เงินหนึ่งล้านบาทไป คุณเทวาจะเอาไปทำอะไรครับ
อย่างแรกนะครับที่ผมจะนำไปก็คือ ไปรักษาแม่
ครับ
นะครับส่วนที่สองก็คง ต้องเป็นตามความฝันของแม่บ้างก็คือ ซื้อที่ไร่ที่นาสร้างบ้านให้แม่ครับ
ขอต้อนรับคุณเทวายิ่งกำแหงหมายเลขยี่สิบห้าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องขออนุญาตถามนิดนึงครับเงินรางวัลครั้งที่แล้วอาจจะไม่ได้มากมายอะไรนะคุณเทวาเอาไปทำอะไรครับ
สำหรับตัวผมเองนะครับที่ได้ไปเนี่ยผมไม่ถือว่าเป็นเงินที่น้อยเลยนะครับเพราะว่าเงินที่ได้ไปเนี่ยผมเอาไปให้ แม่กลับไปซื้อข้าวที่บ้าน
ครับ
คือผมไม่มีที่ไร่ที่นาไปเช่าเขาทำนะครับมันก็ข้าวปลาก็ไม่ได้ กินตลอดปีก็ต้องมีซื้อตอนนี้แม่ต้องไปตรวจสุขภาพเรื่องของ เป็นโรคไตด้วยนะครับ
คือจากจากครั้งที่แล้วบอกคุณแม่เป็นเป็นโรคคอหอยพอก แล้วก็ทุกวันนี้ก็มีโรคไตเพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่ครับคือตอนที่มาอัดรายการตอนนั้นนะครับแม่บอกว่าต้องรีบกลับไปเพราะว่าจะไปตรวจสุขภาพเรื่องที่หมอนัดให้ไปตรวจโรคไตนี่แหละ
แล้วหลังจากที่ตรวจโรคไตแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็แม่บอกว่าหมอก็บอกว่ามีอาการอยู่แต่ว่าก็คือให้ยามากิน
ต้องบอกว่าคุณเทวาเป็นวัยรุ่นที่ต้องถือว่าเป็นคนดีที่รักครอบครัว แต่ในสังคมของเราทุกวันนี้เรียกว่าคนดี เริ่มท้อแท้กันหมดแล้ว
ผมเชื่อแน่ว่าทุกคนมีความทุกข์ ไม่น้อยไปกว่าผมนะครับแต่ว่าในความทุกข์ตรงนั้นอะ เราสามารถที่จะมาเป็นแรงผลักดัน นะครับความจนความเหนื่อย มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีกำลังแรงใจขึ้น ผมภูมิใจดีใจนะครับ ที่แม่มีความสุข แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้น แม่ผมร้องไห้วันที่ผมมาออกรายการ เพื่อนๆที่บ้านเพื่อนบ้านนะครับดีใจ บอกว่าลูกแม่หวีนะได้ ออกทีวีนะไอ้น้อยไปออกทีวีหาเงินให้แม่นะเนี่ย ผมรู้สึกภูมิใจนะตรงนั้นมาก ครับ
ครับคุณผู้ชมครับและนี่คือเสียงของวัยรุ่นที่ดีที่ไม่เคยคิดจะท้อแท้นะครับขอเสียงปรบมือให้ด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ
วันนี้คุณแม่มาด้วย
คุณแม่มาด้วยครับ
ขออนุญาตพูดคุยกับคุณแม่นะครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ความรู้สึกที่เวลามีเพื่อนบ้านมาพูดกับคุณแม่ว่า ลูกชายของเราเป็นลูกกตัญญูความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไงครับ
ดีใจหลายค่ะ
วันนี้มีอะไรอยากจะบอกลูกชายไหมครับ
แม่ขอให้กำลังใจลูกตั้งใจร้องเพลง พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านทั้งให้กำลังใจอยู่
ขอบคุณมากครับคุณแม่ครับ เอาละครับคุณเทวาครับ ถ้าวันนี้ได้เงินหนึ่งล้านบาทไป คุณเทวาจะไปทำอะไรครับ
ยังเป็นความตั้งใจของผมอยู่นะครับ
ครับ
คือผมต้องนำเงินไปรักษาแม่ ยังไงแม่ก็ต้องหาย แล้วก็อาการแทรกซ้อนอื่นๆก็จะไม่มี และที่สำคัญคือผมอยากให้แม่ได้ทานอาหารที่แบบ ที่แม่ไม่เคยได้ทานมาก่อน ที่ทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้ กลับบ้านไปก็ต้องกินแต่ตำปลาร้าถ้วยเก่าหรือไม่ก็น้ำพงน้ำพริกผมอยากให้แม่ได้กินของดีๆ ครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับอย่าปล่อยให้คุณเทวาร้องเพลงจบนะครับสามารถโหวตได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรครับ
วันนี้ผมขอร้องเพลงยืมหน้ามาเข้าฝันครับ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้กับคุณเทวาด้วยครับยืมหน้ามาเข้าฝันครับเชิญครับ
บ่หักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพ้ เว้าน้ำพ่ออายมีแหง อย่าแห่งไหลเด้อน้ำใจ จอบแนมเจ้านานจนย้ายมาเฮ็ดงานไกลๆอาชีพขายแรงเลี้ยงกายหัวใจไร้วาสนา อย่าเครียดอย่าว่ากันทอเดินา ถ้าเห็นผู้บ่าวห่างๆรบกวนน้องทางสายตา เป็นลูกจ้างเขางานหลายเจ้านายเขาว่า ทางออกคือลอยส่งตาเก็บภาพเจ้ามาล่อเลี้ยงแรงใจ ช่วยเดินผ่านไกล ทักทายสักคำนำพา เทแค่อายด้วยหางตา แค่วันละหน่อยได้ไหม ส่งยิ้มมาบ้างคงบ่เปลืองเวลาเกินไป พอได้ตู้หัวใจ มีแห่งฮึดลุยสร้างฟ้า บ่หักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพ้ เว้านำพออายมีแหงเดินแข่งปัญหารายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมัน ขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญ ใจ บ่หักบ่ว่าเจ้าดอกคำแพ้ เว้านำพออายมีแหงเดินแข่งปัญหารายวัน บ่หวังได้ครองขอแค่มองให้มีใจมัน ขอยืมหน้ามาเข้าฝัน แค่นั้นก็เป็นบุญ ใจ ครับ
ผมดูคุณแล้วคุณเป็นคนที่มีความสุขกับการร้องเพลงทุกครั้งที่ที่อยู่บนเวทีนี้นะครับบางทีคุณลองเปลี่ยนจากการที่จับมีดหั่นหมูหั่นเนื้อลองมาจับไมค์ร้องเพลงดูผมว่าก็ไม่แน่นะฮะคุณอาจจะเป็นศิลปินในวงการบันเทิงนี้ก็ได้นะครับพี่เอกครับเชิญครับ
ชื่อเทวาเนี่ยเป็นชื่อที่ยิ่งใหญ่นะ ในความรู้สึกของพี่ เอ่อ แต่ว่าใจคุณก็มีความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับชื่อคุณเหมือนกันพี่ชอบประโยคที่บอกว่า ตอนกินอาหารอยากพาแม่ไปกินอาหาร
ดีๆ
ที่ดีๆสักวันหนึ่งคือมันเหมือนกับพวกเราตอนที่เข้ากรุงเทพใช่ไหมพี่ยงก็เคยเกิดอาการแบบนี้วันที่เราไปนั่งกินอาหารอะไรที่มันดีที่สุดอะพี่ซีเวลาเราไปกินอะไรก็แล้วแต่
กินอะไรอร่อยคิดถึงแม่
ที่มันอร่อยที่สุดเนี่ยเราจะคิดถึงแม่
ใช่ครับ
มัน มันเป็นความรู้สึกที่แบบ บอกไม่ถูกอะ
ประทับใจ เพราะทุกวันเนี่ยพอเราอร่อยเรายังห่อกลับมาให้แม่นะ
เรารู้สึกดีอะรู้สึกดีกับความรู้สึกนี้ของของเด็กคนคนนี้ ผมไม่รู้อะท่านผู้ชมครับว่าว่าวันนี้ในการแข่งขันเนี่ย เ, เด็กคนนี้จะได้เดิน ก้าวต่อไปอีกหรือเปล่าซึ่งก็อนาคตของเขาก็อยู่ในมือของท่านผู้ชมคุณบอกว่าคุณเคยฝันอยากจะเป็นนักร้องใช่ไหมครับ
ครับ
คุณคอยฟังข่าวดีในเร็วๆวันนี้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่เอกครับ พี่หายครับ
ชื่นใจนะคะที่ได้เห็นคนดีมา มาออกรายการของเรา ฟังแล้วเอ่อ เราคนต่างจังหวัดด้วยกัน ภาษาใช้ภาษาเหมือนกันนะคะอย่างที่เทวาได้พูดออกมา ฟังแล้วประทับใจอะค่ะ แล้วก็เป็นคนดีแล้วเสียงดีซะด้วยวันนี้เตรียมตัวมาดีมากเลย ร้องเพลงมีแหบเสน่ห์ด้วยนะเล็ก
เหมือนรู้ว่าต้องมาเจออะไร
ๆเออเหมือนรู้ว่าจะต้องมาเจอเจ้าพ่อที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ <laughs> วันนั้นเจ้าพ่อไม่ได้มาใช่ไหม
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับปีนี้
ยี่สิบเก้าครับ
ยี่สิบเก้าเดี๋ยวมากราบงามๆเจ้าพ่อหน่อยก็ได้เป็นแล้วล่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะคุณผู้ชมก็มีคนดีแล้วก็เสียงดีขนาดนี้ก็คงช้ากันไม่ได้แล้วค่ะเบอร์ยี่สิบห้าใช่ไหม
ยี่สิบห้า
เบอร์ยี่สิบห้านะคะคุณเทวาค่ะ
ครับขอบคุณมากครับพี่ไฮครับ พี่ยงครับ
ชอบแก้วเสียง กังวาน ชอบการร้องวิธีจัดเสียงให้ได้รายละเอียดได้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเอื้อนหรือจะเป็นการเล่นลูกคอหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่ ไม่ล้ำไม่ล้ำเส้นไม่ล้ำห้องอยู่ในห้องแต่จัดระเบียบเสียงได้ดี ส่วนเรื่องความกตัญญูเนี่ยผมพี่อยากให้ เทวาปฏิบัติคุณแม่ตลอดไป พระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจของทุกๆคนก็คือ คุณพ่อคุณแม่ ก็อยากให้ เทวา ประสบความสำเร็จ ทำให้ดีที่สุดขอบคุณ
ขอบคุณมากครับพี่ยิ่งยงครับ และวันนี้ก็ยังมีศิลปินอีกสองท่านมาให้กำลังใจคุณเทวานะครับ น้องแก๊ปครับต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตแบบติดขอบสนามเลยครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเห็นแววตาของน้องเทวาเราต้องรู้สึกว่าเขามีความสู้ชีวิตจริงๆเนี่ยครับแล้วก็ต้องเห็นด้วยกับพี่ๆทุกคนในเรื่องของความกตัญญูผมเชื่อว่าใครที่กตัญญูเนี่ยได้ดีทุกคนครับแล้วก็ขอให้ทำต่อไปผมว่าแค่นี้ครับ ชีวิตเราได้ดีแน่นอนนะครับ
ขอบคุณมากครับ น้องแก้มครับ
ค่ะจริงๆแก้มก็ภูมิใจแทนคุณแม่นะคะว่ามีลูกที่กตัญญูมากๆแล้วก็ภูมิใจแทน คนไทยทั้งประเทศด้วยที่ยังได้เยาวชนคนไทยคนหนึ่งที่รักเพลงลูกทุ่งแล้วก็ชื่นชมในความเป็นอีสานของตัวเองจริงๆและตัวแก้มเองเนี่ยก็เป็นคนอีสานก็อยากจะให้ภูมิใจในความเป็นอีสานของพี่ต่อไปค่ะ
ขอบคุณมากครับน้องแก้มครับ
ไม่ปิดบังตัวเอง
คุณผู้ชมครับ ทำบุญที่ไหน ก็คงจะไม่เท่ากับทำบุญกับบุพการี เหมือนอย่างคำโบราณที่เขาว่าครับว่า ตักบาตรพระสักหนึ่งล้านครั้ง ก็คงไม่เท่ากับยื่นอาหารให้บุพการีเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่เมื่อเรามีโอกาสพาคุณพ่อคุณแม่ไปทานข้าวบ้างเราได้เห็นเขาอิ่ม เราได้เห็นเขากิน เราก็จะมีความสุขแต่ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้วเราทำบุญไปให้เขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้กินจะได้อิ่มหรือเปล่านะครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานและคนไทยทุกคนที่เป็นลูกกตัญญูนะครับผมหวังว่า หลังจากนี้ไปคงจะเจอชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนนะครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เราออกอากาศกันแบบสดๆอยู่นะครับถ้าคุณผู้ชมชื่นชอบในเรื่องราวของคุณเทวานะครับให้พิมพ์หมายเลข ยี่สิบห้า นะครับและช่วงนี้พักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้านะครับน้องปลานะครับจะมาสู้เพื่อดวงตาดวงใหม่ของเธอครับสักครู่เดียวครับ
จะนำเงินไปรักษาแม่ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับเทวาหมายเลขยี่สิบห้าครับ